ซื้อยาคูแทเคลู ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ใน map Hero Battleground นะครับคล้ายๆไอ map ไซตามะนั่นแหละนะครับแต่เป็นของ My Hero Academia นะครับ โอ้ยอุ้ยท่าสี่ท็อกซิงเชนเพราะว่าผมก็เอาจริงผมไม่ได้ดูเหมือนกันนะ ไออนิเมะเรื่องไออะไรนะมันชื่อว่าอะไรนะ My Hero Academia ครับ Smash Smash ถือโอ้ยไอ้ท่านี้ผมเคยเห็นทุกคนที่มันยิงนิ้วแล้วนิ้วหักโคตรกระจอกเลย อุ้ยโอ้ย ต่อยอัดต้นไม้โคตรเท่ เชี่ยเฮ้ยมันมีระบบนี้ด้วยเหรอ ทุกคนมันต่อยอัดต้นไม้ได้ด้วยครับ ท่าแรก Smash Detroit Smash Detroit นะครับ ท่าที่สอง Manchester Smash ไอ้น้อง ท่าที่สาม Texas ชิน ไม่รู้อ่านถูกเปล่าท่าที่สี่นิ้วสังหารโอ้ย combo โหดจัดเลย เดี๋ยวนะทุกคนป่าเฮ้ยมัน combo โหดมากเลยทุกคน เจอพี่ไอ้น้องแมนเชสเตอร์ซิตี้ โอ้ปิว <laughs> ปิวไกลมากทุกคนปิวไกลมากท่าที่สาม โอ้โหติดออกกันตัวไหนเอ่ยกันไม่เป็น นะครับ เอ้าเมื่อกี้โอ้ย ถูกอัดใส่ต้นไม้เวอร์มาก เฮ้ยอันนี้มันทำดีนะไม่รู้ว่าไอ map ไซตามะมันจะมีหรือเปล่านะครับ โอ้เมื่อกี้กดไม่ติดเลย โอ้ย <laughs> กดไม่ติดเลยนะครับเมื่อกี้ โอเคเราใกล้ได้ ultimate แล้วนะครับเรา แก้แค้นมันก่อนไอ้น้องเจอพี่ เมื่อกี้เรามัวแต่พูด โอ้ยท่าอะไรอ่ะ เดี๋ยว ก็ครึ่งหลอดเลยเวอร์ไอ้เหี้ย เวอร์ไอ้น้องท่าอะไรอ่ะ ทำไมมันเวอร์อย่างเลยอ่ะ Smash โอเค โอเคโอเคโอเคโป้งวิ่ ท่าโคตรเท่เลย โป้ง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 หมัดเสียวเลี่ยนยี คนที่ไหน smash ไม่โดนครับเจอหมัด โอ้ย โอเคเราใกล้ได้ ultimate แล้วทุกคน โป้งโป้งนะครับ ปุ้มนี่นิ้วหักไอ้น้องพี่นิ้วหักไปแล้วหนึ่งข้าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใกล้ตายแล้ว smash ชื่อเอ้า โอเคตายครับ หลบก่อนทุกคนเรามี ulti แล้วแต่เราเฮ้ยมันไม่เล่นกับเราทุกคนสงสัยเราจะ โหดไปอุ้ยท่าอะไรอ่ะ รอหาคนที่มัน กีกี้ก่อน โอเคเราถอยก่อนไอ้นี่มันมี ultimate เอ้ย ultimate หมดแล้ว โป้ง ดีทอย ดีทอยไม่โดนว่ะทุกคนโอเคไอ้นี่ หนีเราทำไม ไอ้น้องพี่มาแก้แค้นไอ้คลาย ดีทอย หนีก่อนนะครับมันมี ulti เราเล่นระยะฮึบหลบไปไอ้น้องไม่โดน เจอแมนเชสเตอร์ดาร์บี้พี่แน่ โอเคเราถอยก่อนทุกคน โป้ง ไม่โดน โป้งเรามั่วทุกคนเลยนะ <laughs> คือแบบเรามั่วทุกคนเลยนะ โอเค โป้ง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  โอ้โห เดี๋ยว ไปก่อนทุกคนมันมี ulti นะครับ ถอยก่อนถอยก่อน พี่หนีเลยพี่หนีเลย ดีทอยสแมัชโหไม่โดนไอ้ท่านี้มันต้องโดนตัวใช่ไหมมันถึงจะ เอ้าไม่โดนครับ โอเคโป้งโป้งทุกคน โหไม่ตาย โอ้โหโดนสวน เดี๋ยวไอ้ข้างหลังนี่มันอะไรกับเรานักหนา ผมว่ามันต้องโดนเราสั่งสอนว่ะ <laughs> พี่ใช้ท่าให้ดูเฉยๆแล้วก็ท่านี้ไง เตะเลยทุกคน นะครับ โอเคเรามีอันตินะแต่เราไม่ได้ใช้เลย โบ้งไม่ต้องใช้อันติก็ได้มึงหรอกอ่ะ มึงไม่ต้องใช้อันติก็ได้เพื่อน โอ้ย อย่าหนีแล้วกัน โอ้ยเจ็บเจ็บนะเจ็บนะ นะครับ โป้ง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 ใช้อันติเลยละกัน อุ้ยเพลงขึ้นลิขสิทธิ์หรือเปล่าสงสัยต้องตัดออกลิขสิทธิ์ <laughs> อุ้ยเท่มาก อ้าวเฮ้ย สงสัยต้องเจอ oneforall แล้วทุกคนอ่ะ <laughs> สัตว์เพลงกู โอ้ยอุ้ยท่า oneforall โอ้ไม่ใช่โอ้ย เฮ้ย <laughs> โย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 อุ้ยโคตรเท่เดี๋ยวท่าอะไรอ่ะ โหเท่จัดเลยครับโห พื้นที่ โอ้ยโหเราวุดท่าแรกไว้ทุกคน เราวุดท่าที่สองด้วยไอ้เฮียนี่ มึงเข้ามาทำไมเข้ามาเพื่อ จะใช้อันตี เข้ามาทำไม เข้ามาทำไม เฮ้ใช้อันติเข้ามาสวน ไอ้นี่สงสัยต้องโดนอัดต้นไม้ ผมเมื่อกี้ท่าเมื่อกี้เท่มากทุกคน นะครับ ไอ้นี่ มึงอย่าหนีกูละกัน เพราะว่ารอบที่แล้วมึงก็หนีกู รอบที่แล้วมึงก็หนีกู นะทุกคน เมื่อกี้มันหนีเรา โป้ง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 อย่าหนีละกัน อัดต้นไม้ไป ไอ้น้องพี่คือพระเอก พี่คือพระเอกอนิเมะ <laughs> เอ้ยหนีอีกแล้วหนีอีกแล้วโคตรกระจอกเลย โอ้มาหาเรื่องเราแล้วก็หนี โอ้ยโว้ย โอ้ยกาก กระจอกก็ไปไกลๆไอ้น้องพี่จะใช้อันตินะครับ คิดถึงพี่เปล่า คิดถึงพี่ไหมน้อง โอ้ย โป่ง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  สวนคืนไม่ได้ครับ โป้งเฮ้ยไม่โดนหรอ เอ้า เข้ามาให้โดนแท้ๆทุกคน โอ้ยโอเค เราพุ่งหาเราใช้ท่าสองนะครับมันจะล็อกให้ โอ้เอ้าท่าหนึ่งผมกดไม่ติดสักทีมันอะไรเนี่ย โอเคติดแล้วอ๋อท่าสองคอมโบกับท่า เลขสี่แน่เลยวะทุกคน โอเคโอ้เราพุ่งหาอย่างเดียวนะครับเรารอท่าสองมา โอเคได้ โป้งโอ้ไม่โดน พุ่งเข้าไปนะครับเรารอท่าสองก็ได้ โบ้ง <laughs> ปิวไปไกลเลยน้องโอ้ยไม่ตาย ไม่โดนครับ มันคือท่าอะไรอะเมื่อกี้ ทุกคน ผมไม่รู้อะมันไม่มีท่าให้กดก็เลยไม่กด อัดเต็มหน้าไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตมึงอะ <laughs> โอ้ย ทำอะไรเพื่อนไม่โดนครับเดี๋ยวเราหาคนที่มันดูไม่ค่อยเก่งนะครับแล้วเรามาลองใช้ Ultimate ดีกว่าทุกคน ไอ้นี่วิ่งหนีเราเยอะ โดนพี่ไปไอ้น้องยำเกงมันยำเกงเราแล้วไอ้เมื่อกี้ไม่กล้ามันไม่กล้านะครับ โอเคเรามีดัมมี่ด้วยใช่ไหมทุกคน พี่ขอดัมมี่ตัวนี้ นะน้องนารูโตะ คือจะเป็นทาส เป็นคนทดลองอันติให้พี่ไหม หรือเองจะให้ดัมมี่ตัวนี้กับพี่ไอ้น้อง งั้นเองก็เป็นดัมมี่ให้พี่แล้วกัน ไอ้น้องนารูโตะนารูโตะ <laughs> อัดต้นไม้ไปเลยแล้วกัน ไอ้น้องนารูโตะ นารูโตะ <laughs> เป็นดัมมี่ให้พี่นะน้องให้พี่เก็บ ultimate เอ้ยทุกคนได้แล้วครับ ultimate เรา ตึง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  โอเคเราใช้ท่าหนึ่งได้แล้วเฮ้ยโบ้งวิเตะขึ้นฟ้าโอ้ เท่มากเฮ้ยโอ้โหสุด cool สุด cool เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่า smash โว้ ไอ้เหี้ยโคตรเท่เลยเดี๋ยวนะท่าที่สองท่าที่สองใครก็ได้ ใครก็ได้ท่าที่สอง ดิโอ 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 โอ้โหท่าที่สองหมดไอ้สัตว์เอ้ยทุกคนท่าแรกเท่มากครับ มันชื่อว่าท่าเลยนะ oneforall อะไรสักอย่างนี่ครับ ทุกคนเท่มาก <laughs> โอ้ เหี้ยสุด cool เลยอะเมื่อกี้ บ้งโดนโดนปะไม่โดนมันหาย เอากับพี่ไหมน้อง ถ้าเอาก็วิ่งตามมาโอเคไม่เอาไอ้คาย ไอ้ตัวนี้กินนิ่มอยู่ครับ โอเค น่าจะหนีนะไม่สู้ ไอ้คนพวกนี้มันไม่สู้ดูดิดูดิ โบะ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  เราหนีก่อน โดนนะครับ โดนพี่เอ้าไม่โดนครับ โอ้ยโอ้ยมันมาก โอ้ยโอ้ยมันโดนท่าเดียวกับเราเลยเราถอยก่อนทุกคนมันมี ultimate โอ้ยโอ้ยนารูโตะ ไอเชียนี่นารูโตะเป็นของกูคนเดียวไอ้น้อง โอ้ยอุ้ย <laughs> เอาไปผลักกับเก้าอี้ได้ด้วย โอ้ย ทุกคนเอาไปผลักกับเก้าอี้ได้ด้วยฮะ พี่เก็บ ulti กับนารูโตะได้คนเดียวไอ้น้องห้ามรังแค นารูโตะ ห้ามรังแกนารูโตะพี่รังแกได้คนเดียว งั้นพี่ก็รังแกเลยละกัน <laughs> งั้นพี่ก็รังแกนารูโตะเลยละกันทุกคน เวียงเวียงเวียง นะครับ โอ้ยอุ้ย <laughs> เอ้ยถังขยะเอาทุ่มได้ด้วยโอ้โห ทุกคน เราถอยก่อนทำไมเรามีสีเหลืองอยู่ที่ชื่อ yellow โบ้งไม่โดนนะครับ เอ้ยไอ้นี่คิดว่ามันจะหนีเราอีกวะผมว่ามันหนีเราอีกนะดูทรงแล้ว นะครับ โอ้ยมันเก่งกันแต่คน AFK โอ้ โอ้ย โอ้โห ทุกคน โอ้ยโดนเก็บหนักไหม ไม่เท่าไหร่โดนพี่ไหม ถีบโดนไหมโอ้แต่ถ้าเราใช้ไม่โดนวะ โดนครับเจอท่าพี่ไปหนีไหม เอาจริงผมว่ามันหนีนะ โอ้ย ท่าไม่โดน โอเค โอเคเกือบ ทุกคนกดท่าไม่ติดเฮ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยกูกดท่าไม่ติดสักท่าไอ้สัตว์ <laughs> ได้ไอ้เหี้ยได้เล่นลิ้น แม่งหนีกูทั้งเกมฆ่ากูได้ตัวเดียวไอ้สัตว์ แต่เจอกูไอ้เสื้อขาวไหนแก้แค้นก่อนนะครับ มันสู้เราไม่ได้เลยมันหนีเราทั้งวันน่ะผมว่า โอเค โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหหนีมันก็โดนกูไปแค่นั้นแหละไอสัตว์ง่ายกว่าเดิมอีก อย่างง่ายเลย โดนพี่ไอ้น้องอุ้ยอันติเกมแล้วครับโอ้เวลาอันติเต็มมันจะมีสายฟ้าขึ้นด้วยทุกคน นะครับ งั้นก็ขออนุญาตสแมัชชื่อ <laughs> ขออนุญาตสแมัชชื่อ โอ้ย มึงอะตัวเดียวเลยสัตว์ มึงอะตัวเดียวเลยสัตว์มาดิมาดิมึงกล้าตีหัว มึงกล้าตีหัว กล้าตีหัว กล้าตีหัว โอ้ทุกคนเราโดนลุมนะครับแต่เราไม่หวั่นไงเราไม่หวั่นไง คือเราไม่หวั่นโดนกูไปสัตว์ แหละโง่ คือแบบ เอาสองกูเอาอยู่เพื่อน สองกูก็เอาโอ้ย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  โอ้ยทุกคนเพื่อซื้อยาคูทาเคลือ โอเค เราเท่แล้ว <laughs> เจอท่านี้เข้าไปท่าที่สอง ท่าชื่ออะไร เฮ้ยโอ้ ท่าอะไรไม่รู้ทุกคนแต่เราจะใช้ท่าที่สี่ครับ มาดิ มึงกล้าเปล่าไอ้เหี้ยหนีไปหนีไปดิหนีไปดิ หนีไปดิ โอ้หนีอย่างเดียวเลย นะครับ หนีอย่างเดียวเลยไอ้กากไอ้กากหนีไปดิ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนฮะ <laughs> โคตรกระจอกเลยเฮีย โคตรกระจอกเลยหนีอย่างเดียวไอ้เหี้ยจอกจัดมึงอะ ไม่ต้องมาเล่นกับกูนะ ถ้าป๊อตหนี ถ้าป๊อตกับพี่ก็ไม่ต้องเล่นกับพี่น้อง <laughs> แล้วมันจะหนีเดี๋ยวเราลากมันไปสู้ในป่าดีกว่านะครับ smash โห smash ไม่โดนทุกคน นะครับ ทุกคนคิดว่ามันจะหนีไหม โอเค โดนใครก็ไม่รู้ นะครับ หนีอีกแล้วหนีอีกแล้วให้เราวิ่งหา โป่ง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 โอ้โหไอ้เหี้ยเสือกอีก เสือกอีก โดนไอ้น้อง นะครับโดน มาดี <laughs> มันไม่กล้าเอากับเราอะ ไอ้โคตรจอกเลย เราจะสอดแทรกไหมทุกคน โป่ง <laughs> ไม่โดนไอ้สัตว์ ไม่โดน โอ๊ยทำไรขออนุญาตเก็บหน่อยนะน้องสแมัชชื่อ เก็บเลยพี่ขออนุญาตเก็บ energy <laughs> เก็บ energy นะน้อง โอ้ยไม่โดนเหรอ โอ้ย มีสวน มีสวนมีสวน โดนนะครับ โอ้ยไม่โดนอีกแล้วคันเดี๋ยวคันคันคัน คันตะมูก โอ้ยโอ้ย เก็บสองเลย <laughs> ขออนุญาตเก็บสองนั้นน้อง <laughs> ขออนุญาตให้พี่เก็บสองนั้นน้องโอ้ยมันพูดใช้อันติเราไปดีกว่า ลาก่อน ลาก่อนทุกคน โป้ง โอ้เดี๋ยว <laughs> ทุกคนมันวิ่งไล่เรา <laughs> ไปก่อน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  ไปแล้วจู้ โอเคครับสำหรับ map Hero Battleground เป็นยังไงบ้างครับเป็น map ที่สนุกอยู่นะแต่มันมี role ให้เลือกแค่อันเดียวก็คือ Deku นะครับผมแต่ skill โคตรเท่เลยนะไอ้น้องเท่มากเท่กว่าของไอ้ ไซตามะอีกผมว่านะครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ